สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็อยู่กับช่อง APom channel นะครับผมวันนี้นะปอมมีสินเชื่อรูปแบบใหม่นะครับที่ไม่ใช่เป็นสินเชื่อจากธนาคารหรือสินเชื่อแบบที่อื่นที่ไหนที่เพื่อนๆเคยเจอมาก่อนนะครับอันนี้นะครับมันจะเป็นสินเชื่อรูปแบบใหม่นะครับที่ขอกู้สินเชื่อผ่านทางเว็บไซต์นะครับโดยให้ผู้ที่จะต้องการขอสินเชื่อกับผู้ที่อยากจะปล่อยกู้สินเชื่อเนี่ยมาเจอกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำกับ แพลตฟอร์มเว็บไซต์ของ SmartFINN นะครับผมเป็นแหล่งฝากซื้อ หรือขายแบบอสังหาลงทุนกับนักลงทุนมาเจอกันนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยมีที่ดินหรือมีบ้านอะไรประมาณนี้นะครับแล้วต้องการที่จะกู้เงินเวลาไปธนาคารไปจำนองโฉนดอะไรเงี้ยมันนานใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะแนะนำเกี่ยวกับ SmartFINN ให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับมันจะใช้งานง่ายและเข้าใจง่ายมากๆแล้วก็ได้เงินไวได้เงินเต็มจำนวนที่สำคัญนะครับดอกเบี้ยแค่ 0.75% ต่อเดือน ถ้าเป็นต่อปีนั่นก็คือ 9% ต่อปีซึ่งมันก็ถูกและได้เงินไวเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยนะฮะ 3-7 วันเนี่ยได้เงินทันทีถ้ามีนักลงทุนสนใจ สินทรัพย์ของเราเอาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะอันนี้นะครับมันจะเป็นเกี่ยวกับ SmartFINN เนาะเป็นแพลตฟอร์มคือ SmartFINN เนี่ยเขาจะเป็นตัวกลางนะครับเพื่อนๆก็คือว่าสมมุติว่าผมเนี่ยมีที่ดินผมเอาไปวางใน SmartFINN แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นนาย A นาย A เนี่ยก็จะเข้ามา SmartFINN แล้วก็จะมาดูสินทรัพย์ ในส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับมันจะเป็นสินทรัพย์ในการฝากขายเนี่ยจะมีอาคารพาณิชย์บ้านเดี่ยวที่ดินแปลงเปล่า สมมุติว่าเนี่ยผมจะเป็นผู้ให้กู้ผมก็มาดูเนี่ย สมมุติว่าผมสนใจที่ทาวน์เฮาส์ที่กาญจนบุรีเห็นไหมราคาฝากขายคือ 500,000 บาท มูลค่าทรัพย์ค้ำประกันเนี่ย 1.5 ล้าน ในส่วนตรงเนี้ยประมาณว่าเขาเนี่ยต้องการเงิน 500,000 มั้งนะแล้วมูลค่าเนี่ยมันอยู่ที่ 1.5 ล้านครับเพื่อนๆในส่วนตรงเนี้ยถ้าผมสนใจเนี่ยผมก็เอาเงินวางให้ SmartFINN แล้วตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอยู่ในกรรมสิทธิ์ของผม ซึ่งคนที่เขามาฝากขายเนี่ยเขาก็จะได้เงินลงทุนไปเอาไปใช้ในการลงทุน 500,000 บาทประมาณนี้นะคร่าวๆนะ ข้อมูลตรงนี้ต้องถาม แพลตฟอร์มอีกทีหนึ่งนะครับผมเนี่ยถ้าหากว่าใครสนใจลงทะเบียนเนี่ย สามารถคลิกปุ่มตรงนี้ได้เลยนะ มันก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับนักลงทุนให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสำหรับแพลตฟอร์ม SmartFINN ตรงนี้เขาเป็นตัวกลาง ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับเข้ามานะสนใจอยากจะลงทุนหรือสนใจอยากจะเป็นผู้ฝากขายนะครับแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มอะไรยังไงนะมุมขวาตรงนี้นะครับเขาจะมีแบบ การลงทะเบียนเข้าสู่ระบบหรือโทรสอบถามพูดคุยให้คำปรึกษาแบบทันทีเลยนะครับตรงนี้นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของการ ฝากขายทรัพย์สิน มันก็จะมีเยอะเลย แล้วก็จะมี location ให้ดูด้วยนะฮะสำหรับเป็นนักลงทุน แต่สำหรับเป็นผู้ฝากขายเนี่ย ก็จะต้องเอาสินทรัพย์มาวางในนี้ แล้วก็ใส่รายละเอียดวงเงินกู้เข้าไปนะ ว่าเราจะ ฝากขายเท่าไหร่อะไรยังไงในส่วนตรงนี้นะครับสำหรับใครนะที่ทำธุรกิจ SME หรือว่าต้องการเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยไปพยุงธุรกิจหรือไปแบบ ต้องการไปต่อในธุรกิจของคุณอ่ะคุณก็ลองมาดูในส่วนแพลตฟอร์มของตรงนี้ได้ อันนี้จะเป็นหน้าสำหรับผู้ฝากขายนะครับเพื่อนๆนี่ ฝากขายผ่าน SmartFin มืออาชีพหากคุณให้ลูกค้า ได้คู่สัญญาตกลงที่ดีนะครับผม อันนี้คือเราก็สามารถใส่รายละเอียดลงชื่ออะไรเงี้ยได้ แล้วเราก็ลงทะเบียน แต่แนะนำนะ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย คลิกคุยกับ ช่องทางแชทก่อน คุยกับ call center ก่อน ให้ปรึกษาคำแนะนำ เพราะว่าที่ดินหรือสินทรัพย์ที่เพื่อนๆมีแต่ละคนเนี่ย มันไม่เหมือนกันเนาะ location อะไรอย่างเงี้ย เราก็สอบถามเขาดูก่อน ก็เอามาฝากประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนาะหลังจากหมดโควิดมาเนี่ย หลายๆคนก็น่าจะต้องการเงินทุน ก็แนะนำนะ เป็น SmartFin เป็นแพลตฟอร์ม ที่ดีแล้วก็ถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้นี่ เบอร์โทรนะครับ บริษัท SmartFin Solution จำกัด ตั้งอยู่ที่เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับ ในส่วนนี้ใครอยากจะสอบถามหรือ add ไลน์ก็สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูเว็บไซต์เว็บนี้ดูในการที่จะขอกู้สินเชื่อหรือเอาทรัพย์สินมาฝากขาย ก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆก็คือเอามาตึงประมาณนี้นะฮะ ก็ก่อนจะจากกันฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลามี คอนเทนต์หรือคลิปสินเชื่อใหม่ๆมานะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลในส่วนตรงนี้ แล้วก็กราบขออภัยนะครับผมบางคลิปที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ถูกคำเนี่ยต้องขออภัยด้วยเพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งโอเค เดี๋ยวยังไงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ